สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 2 นะคะสำหรับการพาทัวร์ตลาด ดอกไม้พันไม้นานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้จากเมืองไทยนะคะ แล้วก็พันไม้จากทั่วโลกนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนอย่างเช่นนะคะไฮเดรนเยียตัวนี้นะคะ ที่ทุกคนรู้จักดีและก็หลายๆคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าจะมีหลากหลายสีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีขาวนะคะ สีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ คือจะมีหลากหลายสี หลากหลายเฉดสีมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ 40 โครนค่ะ ช่อต้นหนึ่งนะคะ ประมาณ 40 โครน 4 คูณ 5 ก็ 200 บาทค่ะ อันนี้ประมาณ 200 บาทค่ะต่อต้นนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะทุกคน ถ้าเขาเลี้ยงนานนะคะ แล้วก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ เขาก็มาโชว์เหมือนกันนะคะ ไว้ถ้าเกิดว่าเขามาโชว์อีกนะคะ คุณแม่จะเอามาลงให้ดูนะคะ คือก็ต้นใหญ่เลี้ยงนานก็ต้องแพงเป็นธรรมดานะคะทุกคน ตอนนั้นแม่มาเห็นน่าจะอยู่ประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ น่าจะประมาณ 4-5,000 บาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับเจ้าดอกไฮเดรนเยียนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีขาวก็สวยนะคะ หลากหลายสีมากค่ะทุกคนค่ะ ถัดมาก็เรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นพวกเบญจมาศเป็น คุณแม่ก็ไม่ทราบชื่อทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับส่วนตัวคุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่ได้เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็เหมือนโดนต้องมนต์ค่ะทุกคน จะออกไปก็ลำบากค่ะ เพราะว่า เหมือนกับมีอะไรสะกดให้เราอยู่ค่ะ คืออันนั้นก็สวย อันนี้ก็สวย ตรงนั้นก็อยากได้ ต้นนี้ก็อยากได้ประมาณนี้ค่ะ คือก็จะอยู่ในนี้นะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ก็จะเดินจนขาลากค่ะทุกคน ถึงจะได้ออกมานะคะ เจ้าดอกบีโกเนียนี่ก็คล้ายๆกับไฮเดรนเยียค่ะทุกคน คือจะมีหลากหลายสีมาก คุณแม่ว่าหลากหลายสีมากกว่าไฮเดรนเยียนะคะ เจ้าตัวบีโกเนียเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ คือก็จะปลูกในร่มค่ะทุกคน ก็ส่วนมากคนเดนมาร์กก็จะเอานำมาใส่กระถางนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ขอบหน้าต่างค่ะทุกคน นี่ละค่ะทุกคนบอกแล้วนะคะว่าคุณแม่โดนสะกดมนต์ค่ะ เหมือนโดนสะกดมนต์จากต้นไม้พวกนี้ค่ะ เข้ามาดงเลมอนค่ะ สำหรับเลมอนนะคะก็ นำเข้าจากสเปนค่ะ ส่วนมากจะนำเข้าจากสเปนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เลมอนนะคะ จะเป็นพวกส้มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มผลเล็กผลใหญ่ค่ะ ส้มไร้เมล็ด นานาชนิดของส้มนะคะ ก็จะนำเข้าจากสเปนค่ะทุกคน สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องสเปนนะคะ หนึ่งละสเปนอยู่ในสหภาพยุโรปนะคะ ก็คือใกล้เดนมาร์กนะคะ แล้วก็สเปนเป็นแหล่งผลิตส้มเลมอน แล้วก็พวกมะนาว พวกผลไม้ที่อยู่ในสายพันธุ์พวกส้มเนี่ยแหละค่ะ ก็คือสเปนเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ไม่มีหน้าหนาวค่ะทุกคน คือหน้าหนาวของเขาจะอยู่แค่ ประมาณสัก 15 องศา ประมาณนี้ค่ะ แล้วคือเขาจะไม่ต่ำไปกว่านี้มากนะคะ แล้วจะไม่หนาวเหมือนที่เดนมาร์กค่ะ ซึ่งมันเหมาะมากๆที่จะปลูกส้มค่ะทุกคน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสเปนถึงได้ส่งออกส้มสู่ ตลาดโลกหรือว่าตลาดแถบสแกนดิเนเวียแล้วก็ยุโรปนะคะ ค่ะคุณแม่บอกแล้วนะคะว่าเรื่องดอกๆไว้ใจแม่ค่ะ เพราะว่านะคะทุกคนแม่ชอบดอกไม้นะคะ ไม่ใช่ดอกทองเนอะ คือ เข้ามาแล้วต้องโดนสะกดค่ะ ไม่คิดนะคะว่าจะเป็นแค่คุณแม่นะคะ คิดว่าผู้หญิงทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้หญิงด้วยสิ น่าจะเป็นผู้ชายด้วยนะคะ ก็เห็นผู้ชายเขามาเดินกับ ครอบครัวนะคะ ก็จะหลงเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะ จะหลงเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วก็ออกไปไม่ได้นะคะ คือยังไงก็ต้องมีอะไรติดมือมาบ้างล่ะ ค่ะสำหรับคนเดนมาร์กนะคะ ก็รักการทำสวนนะคะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ เรียกได้ว่าการทำสวนของคนเดนมาร์กนี่คือเป็นชีวิตจิตใจของคนที่นี่เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ รั้วบ้านของแต่ละบ้านนะคะ จะเป็นรั้วต้นไม้ค่ะซะส่วนใหญ่นะคะ 90-95% รั้วของที่นี่นะคะ จะไม่ใช่ เหล็ก ไม่ใช่ปูน ไม่ใช่อิฐนะคะ จะเป็นรั้วต้นไม้ล้วนๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงคุณแม่มีโอกาสนะคะ ในหน้าร้อนที่จะถึงนี้นะคะ คุณแม่จะ ถ่ายหมู่บ้านฝรั่งมาให้ดูนะคะทุกคน ค่ะก็เรียกได้ว่าเดนมาร์กกับไทยต่างกันมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่ไทยเรารั้วที่บ้านเราก็จะเป็นพวก เหล็กพวกอิฐพวกปูนซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ 90-95% ก็เป็นรั้วต้นไม้ทั้งหมดค่ะ คือคนที่นี่เขาจะไม่สนใจระบบความปลอดภัยเรื่องว่าใครจะเข้ามาขโมยของนะคะทุกคน เพราะว่านะคะ แทบทุกบ้านนะคะที่เดนมาร์กนะคะจะทำประกันภัยไว้ค่ะ ก็คือประกันภัยเรื่อง ขโมยนะคะ ประกันภัยความเสียหายจาก พายุนะคะ ประกันความเสียหายจากไฟไหม้นะคะ คือเขาจะไม่ได้คำนึงถึงว่าใครจะมาขโมยของนะคะ เขาจะไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเขาทำประกันภัยไว้หมดแล้วค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับเดนมาร์กนะคะ คอมเมนต์ถามคุณแม่ได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ทราบนะคะว่าทุกคนอยากรู้อะไรนะคะ ถ้าคุณแม่ตอบได้คุณแม่ก็จะตอบค่ะ หรือว่าคุณแม่ตอบไม่ได้คุณแม่ก็จะ หาข้อมูลมาให้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ลงมาในคลิปนะคะ ค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ฝากไว้กับภาพสวยๆที่คุณแม่ถ่ายมาวันนี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ